สวัสดีค่ะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ดิฉันกมลภัทร แสวงกิจนะคะ เป็น Country Manager ของ ddproperty.com นะคะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์อันดับหนึ่งเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยนะคะ วันนี้ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่session ที่เราจะมาคุยกันในเรื่องของ Market Update นะคะในประเทศไทย โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของ Real Estate ในวันนี้นะคะ ก็อาจจะใช้เวลารวมๆประมาณสัก ไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ที่จะเล่าให้ฟังกันในหัวข้อ ซึ่งจะมี สอง หัวข้อหลักๆนะคะ อย่างแรกก็จะเป็นเรื่องของ Real Estate Market Update ในแง่ของ Price กับในแง่ของ Supply นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของ Consumer นะคะ Sentiment Survey นะคะ ซึ่งจะเป็นเรื่องราวที่เป็นข้อมูลที่เราได้รับการ Survey มาจากทาง Consumer ของเราในเว็บไซต์นะคะ ก็วันนี้จะมาแชร์ให้พวกเราฟังกันค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะก็ต้องขออนุญาตแนะนำ DDproperty ก่อนนะคะ DDproperty เนี่ยเราเป็นบริษัทลูกของ Property Guru Group นะคะซึ่งเรามีบริษัทแม่อยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ด้วยกันนะคะใน Property Guru Group เนี้ยค่ะเรามีออฟฟิศอยู่ทั้งหมด ห้า ประเทศนะคะมีประเทศไทยนะคะสิงคโปร์นะคะเป็น Headquarter นะคะแล้วก็ยังมีที่มาเลเซีย อินโดนีเซีย แล้วก็เวียดนามนะคะโดยทั้ง ห้า ประเทศเนี่ยก็จะมี ห้า เว็บไซต์นะคะโดยที่เรามีผู้ชมโดยรวมกันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่จุดห้า ล้านคนด้วยกันนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นเว็บไซต์อสังหาอันดับหนึ่งนะคะในเอเชียนะคะในเว็บไซต์ทั้งหมดนี้นะคะก็มีตาม list นี้นะคะโดยที่ในไทยแลนด์เราก็จะใช้เว็บไซต์ชื่อ ddproperty.com นะคะหลังจากนั้นสิงคโปร์และมาเลเซียจะคล้ายๆกันนะคะชื่อ Property Guru Group โทษค่ะ property guru dot com dot s g หรือไม่ก็เป็น property guru dot com dot my นะคะส่วนของอินโดนีเซียนะคะใช้ที่ชื่อว่า ruma dot com นะคะแล้วก็เวียดนามใช้ชื่อว่าปัตตงศาสตร์นะคะนอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะเรายังมีธุรกิจที่ขยายไปถึงประเทศอื่นๆนะคะรวมแล้วทั้งหมด สิบสี่ ประเทศด้วยกัน ซึ่งเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการให้รางวัลกับโครงการของอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะคะซึ่งมี มีความโดดเด่นนะคะในเรื่องต่างๆหลายเรื่องนะคะซึ่งในข้อมูลตรงนี้เนี่ยสามารถเข้าไปชมได้นะคะในเว็บไซต์ชื่อ asia property awards dot com นะคะ ค่ะกลับมาถึง DDproperty ของเรานะคะ เว็บไซต์ DDproperty เนี่ยนะคะต้องถือว่าเป็น Marketplace อันดับหนึ่งนะคะซึ่งเราเป็นสื่อกลางอสังหาริมทรัพย์นะคะที่ช่วยให้ข้อมูลนะคะเกี่ยวกับโครงการนะคะในที่เกิดขึ้นต่างๆในประเทศไทยนะคะเรามีผู้ใช้โดยรวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สาม ล้านคนด้วยกันต่อเดือนนะคะซึ่งปัจจุบันนี้นะคะเราก็จะมี Market Share เป็นอันดับหนึ่งนะคะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะจากข้อมูลจากทาง SimilarWeb นะคะแล้วกลุ่มผู้ใช้เราส่วนใหญ่เนี่ยนะคะก็จะอยู่ที่อายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ ปี ซึ่งก็เป็นกลุ่มคนที่กำลังค้นหาข้อมูลนะคะแล้วก็กำลังสนใจที่จะเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ด้วยกันนะคะโดยที่ทุกๆเดือนเลยนะคะเรามีการให้ข้อมูลมากมายนะคะแล้วก็มีคนที่เข้ามาฝากรายละเอียดข้อมูลนะคะเพื่อให้เจ้าของโครงการเอ่ยหรือว่าจะให้เป็นเจ้าของห้องนะคะหรือว่าแม้กระทั่งเอเจนต์ติดต่อกลับเนี่ยมากถึงประมาณ ห้าหมื่นสองพัน รายการต่อเดือนนะคะโดยเฉลี่ยนะคะ นอกจากนั้นแล้วในเว็บไซต์ของเราเองเนี่ยนะคะก็จะมีข้อมูลที่ค่อนข้างให้ข้อมูลเยอะในหลากหลายมุมนะคะไม่ว่าจะเป็นใครที่ยังไม่เคยซื้อบ้านเลยจะต้องเตรียมตัวยังไงนะคะในการที่จะซื้อบ้านนะคะตรงนี้เราก็มีข้อมูลเตรียมไว้ให้มีเรื่องของทางด้านการให้ข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับทางด้าน financial นะคะว่าถ้าอยากซื้อแล้วพร้อมแล้วจะกู้เงินอย่างไรนะคะหรือว่าบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะสนใจโครงการ ตรงนี้เพราะว่าทำสวยมากแต่ว่าไม่รู้จัก location นั้นเลยนะคะเรามีข้อมูลในส่วนที่เราเรียกว่าเป็น Area Insider นะคะซึ่งจะมาสามารถให้ข้อมูลเชิงลึกนะคะในการที่ จะได้เห็นรายละเอียดของโครงการแล้วก็เห็นรายละเอียดของพื้นที่และผู้อยู่อาศัยในบริเวณนั้นด้วยนะคะรวมไปถึงการรีวิวโครงการนะคะแล้วก็รวมไปถึงการแนะนำโครงการใหม่ๆนะคะให้กับผู้ที่สนใจในเรื่องของอสังหาได้เข้าชมกันนะคะ เอาละค่ะคราวนี้เรามาดูกันว่าแล้วตลาดอสังหาริมทรัพย์ในปัจจุบันนี้นะคะมีอะไรใหม่ๆที่น่าสนใจนะคะหรือว่ามีเทรนด์เป็นอย่างไรบ้างนะคะมาชมกันค่ะ ทีนี้เราลองมาดูกันนะคะในข้อมูลที่เราได้รับจาก การทำ ผลสำรวจแล้วก็ดูจากข้อมูลในเชิงลึกของ DDproperty นะคะซึ่งเราเรียกว่าเป็น DDproperty Property Market Index นะคะเราซึ่งเรามีการจัดทำทุกๆ quarter นะคะทุกๆครั้งเนี่ยเราก็จะมีการดูในเรื่องของ price เรื่องของ supply นะคะว่าเป็นยังไงนะคะ อย่างแรกนะคะมาดูเรื่องของ price ก่อนนะคะตั้งแต่ quarter ที่สามนะคะปี สองพันสิบเก้า นะคะเป็นต้นมาเนี่ยเราเห็นว่า price trend ของ property ทุกประเภทเลยเนี่ยค่ะโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะลดลงนะคะลดลงมาเรื่อยๆเลยนะคะจนถึงกระทั่ง quarter สองของปี สองพันยี่สิบ นะคะแต่เมื่อถึง quarter สามนะคะของ ส พันยี่สิบ เนี่ยเราเห็นเทรนด์ที่มันเริ่มผงกหัวขึ้นละนะคะ เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วเนี่ยนะคะถ้าเทียบจาก quarter on quarter นะคะเราจะเห็นว่า price trend เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะคะแต่ถ้าย้อนกลับไปดูใน หนึ่ง ปีย้อนหลังนะคะ price ก็ยังลดอยู่ที่ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยปัจจัยหลักเลยเนี่ยก็อาจจะมาจากการที่โครงการบางโครงการนะคะมีการเปิดตัวใหม่นะคะพอเปิดตัวใหม่ปั๊บก็ยังไม่สามารถทำราคาต่ำได้ก็ต้องทำราคาสูงไว้ก่อนนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ภาพรวมของ price trend เนี่ยเติบโตขึ้นได้นะคะแต่ถ้าเกิดใครนะคะที่มีการลงทุนอสังหาไว้แล้วนะคะย้อนกลับไปดูอย่างน้อย ห้า ปีย้อนหลังเนี่ยไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่าราคาของ property เนี่ยยังขึ้นอยู่นะคะซึ่งเราดูจากตัวเลขของเราเนี่ยเรายังคงเห็นเทรนด์การขึ้นอยู่ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะคะถ้าเกิดว่ามีใครลงทุนไว้เมื่อสัก ห้า ปีที่แล้วก็ก็ยังถือครองเก็บไว้ได้นะคะ ในส่วนที่เป็นราคาถ้าเราแยกออกมาดูเป็น segment segment นะคะใน property type ชนิดต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นคอนโดมิเนียมนะคะถ้าดูจากกราฟนี้นะคะจะเห็นเป็นคอนโดมิเนียมสีแดงนะคะ หรือว่าเป็นสีเหลืองนะคะซึ่งเป็น single detached house นะคะหรือว่าสีฟ้าที่เป็น town house นะคะเราจะเห็นว่าในแง่ของตัวราคาของคอนโดมิเนียมเนี่ยจะมีการปรับตัวขึ้นบ้างเล็กน้อยนะคะประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะคะถ้าเทียบกับ quarter ที่ผ่านมานะคะแต่ถ้าเป็น ดัชนีของบ้านเดี่ยวนะคะในส่วนที่เป็นราคาของบ้านเดี่ยวเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นประมาณ สามเปอร์เซ็นต์นะคะแล้วก็ถ้าเป็นทาวน์เฮาส์นะคะจะมีการปรับตัวลดลงนิดหน่อยนะคะประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะคะ มาดูในแง่ของ supply บ้างนะคะว่าแล้วเรามีเหลืออะไรอยู่ในตลาดบ้างในปัจจุบันนะคะซึ่งถ้าดูจาก ข้อมูลในภาพรวมนะคะก็จะเห็นว่าราคาของ supply เนี่ยโทษค่ะจำนวนของ supply เนี่ยนะคะมีการปรับตัวสูงขึ้นถ้าเทียบจาก quarter ที่แล้วนะคะซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุนะคะ มาจากหลากหลายกรณีนะคะ ตัวเลขที่เพิ่มขึ้นที่เราเห็น on quarter เนี่ยมากถึงประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะคะถ้าเทียบย้อนกลับไป หนึ่ง ปีเนี่ย supply เพิ่มขึ้นโดยรวมประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์นะคะซึ่งปัจจัยหลักที่คิดว่า มีโอกาสทำให้ supply ตัวนี้เนี่ยมันมีการเพิ่มขึ้นนะคะเพราะว่าในช่วงต้นๆเราจะเห็นว่าช่วงต้นๆของ คิว สาม เนี่ยนะคะการซื้อขายในประเทศค่อนข้างเป็นไปด้วยดีนะคะเพราะว่า developer มีการปรับลด ราคาลงมีการทำโปรโมชั่นเยอะแยะนะคะ demand ในส่วนของ local เองก็ยังมีมากพอที่จะไปซื้ออสังหาในช่วงโปรโมชั่นนั้นได้นะคะแต่ว่าพอหลังจากนั้นนะคะผ่านไปประมาณสามเดือนนะคะเราก็จะเริ่มเห็นว่า demand ตรงนี้เริ่มเริ่มปรับลดลงแล้วนะคะมันก็เลยทำให้ supply ที่ยังมีเหลือเนี่ยยังยังมีการปล่อยได้ช้านะคะนั่นก็คืออัตราการดูดซับของการซื้ออสังหาเนี่ยเริ่มมองเห็นเป็นเทรนด์ที่ลดลงไปบ้างแล้วนะคะ ในส่วนของ segment นะคะของอสังหาในประเภทต่างๆนะคะถ้าเรามาดูกันว่าแล้วอะไรที่มี supply มากน้อยนะคะเช่นเดียวกันอยากให้ดูกราฟนะคะถ้าเป็นสีแดงก็คือคอนโดมิเนียมซึ่งจะเห็นว่ามีจำนวน supply ที่เยอะที่สุดเลยนะคะสีเหลืองก็จะเป็นส่วนของทาวน์เฮาส์นะคะแล้วก็สีม่วงข้างบนก็จะเป็นของตัว detached house นะคะจะเห็นว่าคอนโดเนี่ยมีการ ปรับตัวนะคะในแง่ของ supply เนี่ยนะคะเพิ่มขึ้นถ้าเทียบต่อปีอยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นบ้านเดี่ยวกับทาวน์เฮาส์เนี่ยถ้าเทียบต่อปีนะคะ มากขึ้นถึงประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะทำไมถึงมี supply ของบ้านเดี่ยวแล้วก็ทาวน์เฮาส์มากขึ้นนะคะก็เพราะว่ามันมี real demand ที่เกิดขึ้นในส่วนของในประเทศของเราเองนะคะประกอบกับสถานการณ์โควิดในปัจจุบันนะคะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะไปทำงานที่บ้านได้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครทำงานในคอนโดมิเนียมนะคะอาจจะมีพื้นที่ให้น้อยหน่อยนะคะไม่สะดวกนะคะห้องก็ยังเล็กไปเพราะฉะนั้นโอกาสของคนที่ต้องการจะซื้ออสังหานะคะเพื่อตอบโจทย์ตรงนี้เนี่ยก็อยากได้พื้นที่ใหญ่ขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นบ้านและ บ้านเดี่ยวนะคะแล้วก็ทาวน์เฮาส์ก็เลยเป็นส่วนที่ตอบโจทย์เข้ามาในความต้องการของผู้ซื้อที่อยู่อาศัยในช่วงนี้นั่นเองนะคะ ค่ะถ้าเกิดเรามาดูในแง่ของ supply ทั้งบ้านและคอนโดนะคะใน segment ที่เราพูดกันถึงราคานะคะไม่ได้เป็น segment ของ property type นะคะซึ่งเราก็จะเห็นว่าใน property type เนี่ยทุกๆราคาเนี่ยนะคะมี supply เพิ่มขึ้นหมดเลยนะคะถ้าเทียบกับ quarter ที่ผ่านมานะคะจากกราฟเนี่ยค่ะจะเห็นว่าถ้าเป็น segment ที่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทนะคะซึ่งจะเห็นเป็นเส้นเล็กๆบางๆนะคะสีแดงล่างสุดนะคะซึ่งตอนนี้ก็ต้องเรียนว่ามีไม่เยอะนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น segment ที่เพิ่มขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นสีส้มนะคะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสาม ล้านบาทแล้วก็ตามมาด้วยสีเหลืองนะคะอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า ล้านบาทนะคะหลังจากนั้นก็จะเป็นสีม่วงนะคะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบ ล้านบาทแล้วก็สีฟ้านะคะ สิบถึงสิบห้า ล้านและสุดท้ายสีเขียวก็คือมากกว่า สิบห้า ล้านบาทขึ้นไปนะคะจะเห็นว่า supply เนี่ยถ้ากราฟเทียบดู จาก quarter ที่แล้วนะคะก็จะมีสัญญาณของ supply ที่เพิ่มขึ้นทุก segment เลยนะคะแต่ว่าใน segment ที่เพิ่มเยอะที่สุดเลยเนี่ยก็จะเป็น segment ส่วนของ ห้าถึงสิบ ล้านบาทนะคะถึงแม้ว่าจะเยอะที่สุดก็ตามนะคะในแง่ของภาพรวมในตลาดถ้าย้อนกลับไปหนึ่งปีเนี่ยถือว่า supply มันก็มีการลดลงบ้างประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะแต่ segment ที่น่าสนใจนะคะแล้วก็อาจจะมีการเป็นห่วงนิดหน่อยนะคะก็คือ segment ที่อยู่ในระดับราคาต่ำกว่าสามล้านบาทนะคะถึงแม้ว่าทางรัฐบาลนะคะจะมีมาตรการหลายๆอย่างที่เข้ามาช่วยสนับสนุนนะคะไม่ว่าจะเป็นมาตรการในเรื่องของปรับลด ค่าภาษีค่าโอนต่างๆนะคะซึ่งก็ทำให้ developer เนี่ยมีการเอาโครงการใน range นี้เนี่ยออกมาอยู่ในตลาดมากขึ้นนะคะแต่ว่าผลการตอบรับจากทางผู้ซื้อนะคะอาจจะไม่ดีนักนะคะเพราะว่าอาจจะด้วยเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆนะคะซึ่งก็ developer หลายรายนะคะก็มีการเล่าให้ฟังกันว่า สามารถขายได้นะคะแต่ก็ยังโอนไม่ผ่านนะคะเพราะว่ายังกู้ไม่ผ่านนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่เราก็จะต้องเอ่อมา ดูกันต่อไปนะคะว่าด้วยมาตรการต่างๆที่อาจจะมีเพิ่มเติมเข้ามาไหมนะคะหรือว่าอาจจะมีการปรับลดทอนเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมยังไงได้บ้างนะคะ ทีนี้มาดูต่อในแง่ของว่าเราเห็นแล้วว่ามี supply เพิ่มขึ้นทุก segment เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นราคานะคะหรือว่าจะเป็น type นะคะแต่ว่าในส่วนของทำเลนะคะที่เราอาจจะต้องมีการระวังไว้นิดนึงนะคะหรือว่าว่าดูอย่างใกล้ชิดนิดนึงนะคะเรามีข้อมูลของห้าทำเลที่จะเสี่ยงจะเป็น over supply นะคะก็จะมียกตัวอย่างเช่นนะคะคลองตันนะคะห้วยขวางนะคะสวนหลวงพระโขนงเหนือแล้วก็บางนานะคะห้าทำเลนี้เนี่ยก็จะมี supply ที่มากขึ้นใน range ตั้งแต่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็คละกันไปตามที่ท่านเห็นในกราฟนะคะแต่สิ่งที่อาจจะมีความน่ากังวลมากขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะคะก็คือว่าเราเริ่มเห็นความสนใจของคนที่ไปดูในทำเลบางทำเลนะคะในห้างอันนี้เนี่ยนะคะน้อยลงไปด้วยหมายความว่าคนก็ ไม่ค่อยสนใจทำเลนี้เท่าไหร่นักแล้วถ้าเทียบกับที่ผ่านมานะคะซึ่งเราเห็นเทรนด์ของคนที่เข้ามาชมลดลงนะคะในทำเลอย่างเช่นห้วยขวางบางนานะคะแล้วก็สวนหลวงซึ่ง range ในการชมลดลงเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ลบ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะถึงประมาณลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะก็ตัวนี้ก็เป็นอะไรที่เราก็จะคอยติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็คิดว่าใน report ในครั้งหน้าก็อาจจะมาดูกันอีกทีนึงว่ามีความเคลื่อนไหวยังไงบ้างนะคะ ส่วนถัดมาค่ะอยากให้เรามาดูข้อมูลเพิ่มเติมกันในส่วนของ property ในกรุงเทพนะคะ ที่เป็นฝั่ง demand บ้างนะคะคือมีคนสนใจนะคะเข้ามาชมประกาศของเรานะคะในรูปแบบต่างๆยังไงบ้างนะคะในประกาศของ DDproperty เนี่ยก็จะมีส่วนที่เป็นประกาศขายแล้วก็ประกาศซื้อนะคะซึ่งถ้าเป็นประกาศขายเนี่ยก็หมายความว่าคนที่เข้ามาดูเนี่ยเขาสนใจอยากจะซื้อละนะคะแล้วก็ขออภัยค่ะเมื่อสักครู่เอ็นพูดถึงก็จะมีประกาศขายกับประกาศเช่านะคะถ้าเป็นประกาศขายนะคะก็หมายถึงว่าคนที่สนใจอยากจะเข้ามาซื้อนะคะส่วนประกาศเช่าก็เป็นคนที่สนใจอยากจะเข้ามาเช่าอสังหาใน segment ต่างๆนะคะมาดูอย่างแรกกันก่อนค่ะประกาศขายนะคะ คนที่มี ความสนใจเข้ามาชมในประกาศขายในกรุงเทพเนี่ยนะคะในภาพรวมเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันถ้าเทียบกับ quarter ที่แล้วนะคะซึ่งก็จะมีเขตต่างๆนะคะให้เห็นมากมายในกราฟนะคะอย่างเช่นเขตมีนบุรีนะคะมีมากขึ้นถึงประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะรองลงมาก็จะเป็นเขตเอ่อเป็นหนองแขมนะคะมากขึ้นถึงประมาณ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็เขตบางใหญ่บางกอกใหญ่ค่ะนะคะซึ่งก็มีมากขึ้นถึงประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะแปลว่าในที่ดินบริเวณนั้นหรือว่าอสังหาบริเวณนั้นเนี่ยก็เริ่มเป็นที่น่าสนใจมากขึ้นนะคะทีนี้เรามาดูกันต่อค่ะว่าที่อยู่อาศัยต่างๆของเราเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นคอนโดเป็นบ้านเดี่ยวหรือทาวน์เฮาส์เนี่ยนะคะอะไรที่มีคนให้ความสนใจมาดูมากขึ้นนะคะในส่วนของประกาศขายก็คือมีคนสนใจจะซื้อนั่นเองนะคะก็เท่าที่เราเห็นนะคะตัวเลขก็โชว์ว่าเป็นบ้านเดี่ยวหรือทาวน์เฮาส์เนี่ยมีคนให้ความสนใจ มากขึ้นนะคะประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะในขณะที่ถ้าเป็นคอนโดเนี่ยก็สนใจน้อยลงนะคะ ในส่วนถัดมานะคะมาดูถึงในแง่ของราคานะคะก็อันนี้ก็เห็นได้ค่อนข้างชัดนะคะว่าราคาของอสังหาที่มีคนให้ความสนใจนะคะมาดูในประกาศนะคะเพื่อที่จะอยากซื้อเนี่ยนะคะก็เป็น range อยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสาม ล้านบาท มากที่สุดนะคะ ตะกี้เราพูดถึงประกาศ ที่เราลงประกาศขายนะคะแปลว่าคนสนใจอยากซื้อนะคะทีนี้มาดูอีกประกาศประเภทหนึ่งนะคะก็คือประกาศเช่านะคะแสดงว่าคนสนใจที่อยากจะเช่าในพื้นที่บริเวณนั้นๆนะคะซึ่งโดยภาพรวมแล้วเนี่ยเทียบจาก quarter ที่แล้วนะคะ คนให้ความสนใจเข้ามาดูประกาศเช่าเนี่ยมากขึ้นถึงประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะซึ่งก็จะแบ่งเป็นเขตต่างๆนะคะหลายๆเขตตามกราฟนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเขตวัฒนาคลองเตยห้วยขวางปทุมวันแล้วก็สาทรนะคะซึ่งในเขตของปทุมวันเนี่ยค่ะก็มีคนที่ให้ความสนใจมาดูเป็นอันดับที่เพิ่มเติมมากที่สุดถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะ และมาดูต่อค่ะว่าในการเช่าต่างๆเนี่ยนะคะ ประชาชนสนใจที่อยากจะเช่า property แบบไหนนะคะก็แน่นอนคงหนีไม่พ้นคอนโดมิเนียมนะคะซึ่งมีคนสนใจเช่ามีคนสนใจเข้ามาดูประกาศเช่าเนี่ยมากถึงประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะในขณะที่บ้านเดี่ยวกับทาวน์เฮาส์เนี่ยก็คนสนใจน้อยลงไปเยอะทีเดียวนะคะเพราะส่วนใหญ่ก็ไปซื้อแล้วก็อยู่ไปเลยมากกว่านะคะ ซึ่งในส่วนของอัตราค่าเช่านะคะตรงนี้เป็นสิ่งที่เรามองเห็นเทรนด์ถ้าเทียบกับเมื่อ quarter ที่แล้วที่เราทำข้อมูลออกมานะคะปรากฏว่า คนที่สนใจประกาศเช่านะคะมาดูในประกาศเช่าที่มีมูลค่าค่าเช่าเนี่ย สูงที่สุดเลยก็คือ สามหมื่น บาทขึ้นไปต่อเดือนนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยจะอยู่ range ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาทเท่านั้นนะคะซึ่ง จาก ข้อมูลตรงนี้นะคะก็เรียนอาจจะสามารถอธิบายคร่าวๆได้ว่า คนอาจจะ ไม่ไม่มีศักยภาพนะคะในแง่ของการที่จะไปซื้อซะทีเดียวนะคะแต่ขณะเดียวกันก็ยังมีความจำเป็นที่อาจจะต้อง มีที่อยู่อาศัยในบริเวณที่ต้องการนะคะแล้วก็ในส่วนรวมแล้วเนี่ยก็ยังมีศักยภาพมากพอที่จะ จ่ายค่าเช่านะคะในระยะที่เป็นระยะสั้นๆ เช่น หนึ่ง ปี สอง ปีนะคะในมูลค่าที่สูงขึ้นได้นะคะซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจที่เราต้องดูกันต่อไปนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นนักลงทุนนะคะก็อาจจะช่วยดูในมุมของการลงทุนได้นะคะว่าในช่วงนี้คนเริ่มหันมามอง ห้องเช่าที่เป็นคอนโดในมูลค่าที่สูงขึ้นนะคะค่ะถ้าเราจะมาสรุปนะคะภาพรวมของตลาดอสังหานะคะในปัจจุบันนี้นะคะก็คงจะบอกได้ว่าตลาดอสังหาในประเทศไทยในปัจจุบันเนี่ยก็ยังทรงตัวอยู่นะคะแล้วก็น่าจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่อาจจะไปอย่างช้าๆนะคะ ข้อมูลจากทางแบงก์ชาตินะคะก็มีออกมาบอกว่าคงจะต้องใช้เวลาโดยรวมนะคะประมาณสักสองปีนะคะ ที่เราจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติเหมือนที่เป็นช่วงเจริญรุ่งเรืองของเราเมื่อเมื่อช่วงปีก่อนนะคะ แต่ว่าในส่วนของอสังหาเองนะคะ คิว สี่ เนี่ยก็อาจจะไม่มีโครงการอะไรเปิดใหม่มากนักนะคะเพราะทุกคนก็น่าจะเก็บข้อมูลนะคะเก็บความ สวยงามของโครงการไปเปิดตัวในปีหน้านะคะเพื่อที่จะรอรับตลาดใหม่ๆหรือว่าผู้ซื้อใหม่ๆได้นะคะ ในส่วนของ การออกแบบของโครงการต่างๆนะคะเนื่องจากข้อมูลที่เราได้รับจากทาง DDproperty Thailand Consumer Sentiment Study เนี่ยนะคะที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการให้แง่คิดในหลายๆมุมว่า consumer เองเนี่ยนะคะมีความต้องการในแง่ของการเลือกที่อยู่อาศัยที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะอย่างเช่น prime location อาจจะไม่ได้จำเป็นละนะคะเพราะว่าทุกคนสามารถ work from home ได้เป็น location ไหนก็ตามขอให้ใกล้รถไฟฟ้าให้เดินทางสะดวกไม่จำเป็นต้องอยู่ในเมืองก็สามารถที่จะ เลือกซื้อได้นะคะไม่ได้เป็นปัจจัยเรื่อง location ที่ต้องเป็น prime อย่างเดียวเท่านั้นนะคะส่วนที่สองอาจจะเป็นเรื่องของขนาดของที่อยู่อาศัยนะคะ ผู้ซื้อต้องมีปัจจัยในแง่ของการดูแลขนาดนะคะให้เหมาะสมมากขึ้นนะคะเพราะว่าอาจจะต้องมีการทำงานที่บ้าน เป็นเวลามากกว่าปกตินะคะไม่ใช่อยู่แค่เสาร์อาทิตย์เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ขนาดห้องนอนขนาดห้อง living room ตัวนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญรวมถึง facility ต่างๆด้วยนะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะก็น่าจะเป็นเรื่องของการที่ developer เองเนี่ยจะต้องมองหากำลังซื้อใหม่ๆนะคะเพราะว่ากำลังซื้อ ที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะซื้อไปมากพอเพียงแล้วนะคะแล้วก็ประกอบกับเศรษฐกิจในปัจจุบันเนี่ยทำให้อาจจะ ประชาชนอาจจะไม่กล้าที่จะลงทุนการซื้อไปมากกว่านี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องมองหากำลังซื้อใหม่ๆในตลาด local นะคะที่จะสามารถเข้ามาช่วยสนับสนุนนะคะการซื้ออสังหาริมทรัพย์ได้มากขึ้นค่ะค่ะเมื่อสักครู่เราพูดกันถึงตัว internal factor นะคะทีนี้เรามาดูกันว่าแล้ว external factor เนี่ยมันมีอะไรบ้างที่เป็นปัจจัยที่ทำให้เขาเลือกซื้ออสังหานะคะก็ location นะคะยังเป็นหนึ่งใน top three factor นะคะที่คนต้องดูนะคะไม่ว่าจะราคาถูกนะคะของดียังไงถ้าเกิด location เนี่ยไม่สะดวกหรือไม่ใช่เนี่ยบางทีก็อาจจะไม่ใช่เป็นจุดสำคัญนะคะในการที่เลือกซื้ออสังหาได้นะคะส่วนที่สองก็คือเป็นเรื่องของ security นะคะแล้วก็ความปลอดภัยในบริเวณนั้นซึ่งอันนี้ก็จะรวมถึงในแง่ของการออกแบบดีไซน์เพื่อให้ปลอดภัยกับสุขภาพ การเป็นอยู่ด้วยนะคะแล้วสุดท้ายก็คือเรื่องของพวก facility แล้วก็ infrastructure ต่างๆคล้ายๆกับที่นั้นพูดไปเมื่อสักครู่นะคะก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะคะมี provide ในโครงการไหมนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ความสามารถในการจัดสรรพื้นที่ส่วนกลางนะคะให้มีการใช้งานได้แต่ขณะเดียวกันก็จะต้องมี มีความปลอดภัยในแง่ของคนที่เข้าไปใช้บริการมี social distance นะคะ ให้ให้การบริการในบริเวณนั้นด้วยนะคะตัวนี้ก็เป็น factor สำคัญที่ควรจะต้องมองด้วยนะคะ แล้วก็ซึ่งจากตรงนั้นเองเนี่ยเราก็มาถามถึงว่าตรงนี้เนี่ยเวลาที่คุณจะซื้อบ้านเนี่ยคุณ concern เรื่องการ work from home ไหมนะคะปรากฏว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะตอบเลยว่าใช่นะคะการเลือกบ้านตั้งแต่วินาทีที่ รัฐบาลประกาศนะคะพรกฉุกเฉินปั๊บเนี่ยเขาก็เริ่มมองหาว่าถ้าจะซื้ออสังหานะคะการ ดูขนาดของพื้นที่นะคะดูบริเวณโดยรอบดูการออกแบบนะคะต้องให้ตอบโจทย์เรื่องของ work from home ด้วยนะคะ ค่ะและนี่ก็เป็นภาพรวมนะคะของ DDproperty Sentiment Study นะคะซึ่งหลายๆท่านอาจจะต้องการข้อมูลในเชิงลึกนะคะก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้จาก คิว อาร์ Code ที่ให้ไว้บนจอภาพนี้นะคะและในวันนี้ดิฉันกมลภัทร แสวงกิจนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาร่วมฟังจนกระทั่งจบรายการในวันนี้นะคะก็พบกันอีกครั้งในโอกาสต่อไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ
Down by the water, and tell each other what.